ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการ test touch screen อะไหล่แท้และอะไหล่เทียบนะครับ ตัวนี้จะเป็นอะไหล่แท้นะครับ ก็คือขอบเขาจะค่อนข้างสวยกว่านะครับ แล้วก็ จะตรงกับตัวที่เราแกะซ่อมเลยนะครับ ส่วน ตัวเทียบนะครับ ขอบตัว touch screen ภายในของเขาสังเกตทองแดงนะครับ ก็จะ ค่อนข้างใหญ่และหนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่เทียบที่ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ประกันเท่ากันที่ร้านประกันให้นะครับ ก็คือทางร้านก็มี ทั้งอะไหล่แท้และอะไหล่เทียบให้ลูกค้าเลือกนะครับ นี่ส่วนตัวนี้ตัวเดิมนะครับที่เราแกะจากของลูกค้าที่แตกแล้วนะครับ เทียบดูตัวขอบทองแดงนะครับ ขนาดเส้นเล็กเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเป็นอะไหล่แท้นะครับ เมื่อเทียบกับตัว อะไหล่เทียบก็คือจะเส้นหนากว่านะครับ
iPad 10.2 นะครับ Gen 7 นะครับ ตัวนี้เปลี่ยน ทัชสกรีนแท้นะครับ ก็ นี่คือ test ขั้นตอนนะครับ ที่ร้านมีทั้งอะไหล่งานเทียบและอะไหล่แท้นะครับ ก็คือเรา test ให้ลูกค้าดู นะครับ อันนี้คือตัวที่แกะมาแล้วนะครับ ลักษณะจะต่างกันนะครับ ต่างกันเรื่องของการทัชสกรีนนะครับ